วันนี้ก็จะจัดการเป็ดสับเป็ดนะ เพียบเลย อันนี้ที่ลูกค้าออเดอร์มานะครับ มีเป็นก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหม อ๋อมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยนะ The Duck The Duck ด้านนี้ก็มีนะ
ยัง
เอาแล้วเนี่ย
เอาไปแล้วเหรอ
พี่ก็เดินมาแล้วได้5 ถุงอ่ะเขาบอกเดี๋ยวเข้ามาเอา
นี่เป็นเลือดเป็ดนะครับ
ค่ะเลือดเป็ดครับพี่
บรรยากาศดีนะอยู่ติดทะเลเลย
ติดแม่น้ำ ติดแม่น้ำท่าจีน
<laughs> ไม่ใช่ทะเลนะแม่น้ำ
ไม่ใช่แม่น้ำท่าจีน
ท่าจีนนะ
จ้ะแม่น้ำท่าจีน
เห็นว่าเดือนที่ผ่านมาน้ำท่วมเหรอ
ท่วมที่ท่วมบนนี้เลย
ท่วมถึงนี่เลยเนาะ
ใช่เข้าห้องเถ้าแก่เลยอะ
แต่ เขาก็แก่เลย
เข้าห้องนอนเถ้าแก่เลยอ่ะ
แต่ตอนนี้มันลดลงแล้วนะระดับ
ลดแล้วพี่ไม่มีละพี่น้อยแล้ว
มีปีละครั้งเห็นก็บอกนะ
ใช่ปีละครั้งอ่ะพี่
ปีละ1 ครั้งนะฮะ
ใช่
อันนี้ก็จะ เลาะเอาเนื้อออกมานะแล้วก็ กระดูกก็จะออกไปกระดูกขายได้ไหมครับ
อะไรครับถุงละ20ครับผม
อ๋อถุงละ20อ่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ใครมาซื้อ
มีเยอะครับ
พวกเอาไปให้สุนัขอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เอาไปให้สุนัขบ้างไปต้มจับไทยบ้างครับผม
อ๋อต้มจับฉ่าย
ครับ
ต้มซุป
ครับ
เอากระดูกไปต้มซุปอีกทีหนึ่ง เอาไปต้มซุปสดน้ำแล้วก็แทะเนื้อเล่นๆนะ
ใช่ครับ
นี่พวกที่มาวงเล่าซื้อไปได้แล้วเนี่ย
ซื้อไปได้เลย
20 บาท <laughs> ซี่โครงเป็ดนะ20 บาทดูดิเนื้อเพียบเลย
เนื้อยังมีอยู่เนี่ย
เนี่ย
เนื้อเพียบเลย
เขาออกเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อแล้วก็หนัง แต่ว่าไอ้ที่มันติดอยู่ริมกระดูกริมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เอาออกไป ก็ถือว่าคุ้มอ่ะ20 บาทนะฮะ ถ้าคอเป็ดคอละ
คนละ20ครับผม
20 บาทอ๋อคอเป็ด20 บาท เป็นของนาย หนับด้วยนะ นายหนับ
ในหนับ
นายหนับเนาะ
ครับ
นายหนับท่าจีน ตลาดดอนหวายนะฮะ โอ้ นี่อันนี้ส่วนของคอ 20 บาทนะ พอ20 บาท แล้วตูดนั่นนะตูดก็ขายเหรอ
สูตรละ5 บาทครับ
ตูดละ5 บาท
ใช่สูตรใหญ่ๆ สูตรใหญ่
โอ้ยตูด5 บาทนี่ใหญ่ด้วยเนี่ย5 บาท อันนี้20 บาท แล้วก็ไอ้ซี่โครงนั้น20 บาทถุงหนึ่งประมาณนั้นนะ
ๆเนี่ย ครับผม
เฮ้ยโอ้ยคุ้มอ่ะ
20เนี่ย
20 บาทดูดิ
ได้ครับ
โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยลูกค้าสั่งกันเพียบเลยนะฮะโอ้โหขายดิบขายดีนะเป็ดพะโล้แนะนำ กว่า80 ปีนะฮะ คนเพียบเลย นี่ตอนนี้กำลังต้มเลย ตอนนี้กำลังต้มนะฮะกำลังเดือดเลยนะฮะ เร่งแก๊สละ ตัวหนึ่งนี่ ตัวใหญ่มากนะครับที่ว่าเขาขายกันตัวละ300 กว่าถึง400นะ
มีตัวเล็กตัวใหญ่
อ๋อมีตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยเหรอ
นี่ตัวเล็กครับ
อันนี้คือตัวเล็กเหรอ
ครับผม
โอ้โหนี่ยังตัวเล็กเลย
ตัวเล็กนี่ใส่หม้อละ60ถ้าตัวใหญ่หม้อละ50ครับ
อ๋อ อ๋อถ้าตัวเล็กหม้อละ
60
60 ตัว ถ้าหม้อใหญ่
ถ้าตัวใหญ่ก็จะเป็นตัวละ50
50 ตัว อ๋อ ต้มทีละ50 60 ตัวเลยต้มครั้งนึง ต้มให้เปื่อย2
ครับ
ชั่วโมงฮะ
ครับเสาร์อาทิตย์ต้ม700 800ครับ
อ๋อ ตรงนี้ร้อนมากบริเวณนี้ร้อนมากเลย
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อน
กินแล้วครับมัน
<laughs> ชินแล้วเนาะ
เราเคยแล้ว ทำประจำ
เป็นสูตรยาจีนนะเนี่ยตุ๋นยาจีน
ครับผมใช่ใช่ครับ
โอ้ อันนี้ต้องอีกนานไหมชั่วโมงนึง
ก็นี่ยกเสร็จก็จัดเวลาประมาณ20 นาทีครับ
อ๋อนี่พอ
ก็คว่ำ
อ๋อพอมา
แล้วก็คว่ำกลับ คว่ำอีกรอบครับ
อ๋อเราความไปนู่นอีกรอบนึง
หน้าอก ก็จับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
อ๋อ อันนี้หงายท้องมันใช่ไหม
อันนี้หงายก่อนนะหลังมันจะได้สุกไง
อ๋อ หลังจะได้สุก
แล้วก็ ข้างหน้าครับ หน้าอกมัน
อืม แล้วก็กลับไปหม้อนู้นอีกรอบนึงก็คือ
รอบมันก็อีก
หน้าอกสุก
30 นาทีไง
30 นาที
ก็เราก็เลือก
อ๋อ
ตัวไหนได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ต้มต่อถ้าได้ก็ขึ้นมา
คำว่าได้คือสุกใช่ไหม
ถ้าได้ก็สุกใช่ครับ
เราจะมองรู้เลยใช่ไหม
ก็จับดูรู้เพราะว่าเราทำประจำไง
อ๋อทำประจำจะรู้ว่าสุกไม่สุก
รู้เลยครับใช่ครับ ถ้าตัวเล็กก็ต้องหมักประมาณหน่อยอะไรมันจะได้นุ่มไง
อ๋อ นี่คนนี้เขาอยู่หน้าเตาประจำเลย
10 ปีแล้ว
เป็นปีแล้ว
15 ปีได้แล้ว
15 ปี
อยู่ที่นี่15 ปีได้
โอ้อยู่15 ปีแล้วเนาะ อยู่จะรู้ขั้นตอนทุกสูตร
มาอยู่ตั้งแต่เด็กอะ
<laughs> ตั้งแต่เด็กเลย
มาอยู่ตอนนั้น <coughs> อายุ15 16ตอนนี้30แล้ว
อ๋อ15 16เลยไม่กลับบ้านเหรอ
ก็ บ้านผมอยู่แถวเมืองกาญนี่เองไง
อ๋ออยู่เมืองกาญ
ก็นานๆทีกลับไปเที่ยวครับ
อ๋อ
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้กลับเพราะว่ามันโควิดด้วยไงกลับไม่ได้
ครับ
ผมโตแถวนี้แหละครับโตแถวเมืองไทยนี่แหละ
อ๋อ อ๋อจริงๆแล้วเป็นคนที่ไหนเป็นคน
ผมเป็นคน กะเหรี่ยงครับ
อ๋อกะเหรี่ยงใช่ไหม
ก็ที่พม่า
แต่ว่าจริงๆใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยมากกว่า
ใช่ส่วนมากผมโตแถวเมืองไทย
อ่า โตที่เมืองไทย
ก็เลยพูดไทยได้นิดหน่อย
แต่ว่าพ่อแม่อยู่ชายแดนใช่ไหมเขาเรียกชายแดนอ่ะ
พ่อแม่อยู่ไทยแลนด์ใช่
ชายแดนทางเมืองกาญเนี่ย
ครับใช่
อ๋อเก่งแล้วมาอยู่เมืองไทยทำโน่นทำนี่เป็น
พูดฟังออกนะชัดอยู่
อ่า พูดได้
พอได้นะ
ครับ นี่ใกล้จะ60 ตัวแล้วเหรอ
นี่หมดนี่ก็60
นี่หมดนี้คือ60 ตัว
ครับ
อันนี้ไซส์เล็กถ้าขายราคาตัวละเท่าไหร่
34 32ครับ
340
3 3 2
320 บาท
ครับแล้วก็34มันจะมีสองราคา
อ๋อ 320แล้วก็340 บาท อันในไซส์เนี่ยที่ต้มอยู่เนี่ย โอ้ยก็ถือว่าไม่เล็กนะเนี่ย ถือว่าไม่เล็ก
แต่นี่มันร้อนอยู่ไงเวลานั้นแล้วมันหด
อ๋อมันจะหดด้วยเหรอ
ลงนิดนึงครับ
อ๋อนี่มันคือมันกำลังเต่งตึงอยู่ มันกำลังเต่งตึง
ตอนนี้ตึงอยู่ใช่
มันกำลังเต่งตึงผิวหนังกำลังเต่งตึง พอมันคลายความร้อนมันจะหดลงมานิดนึงเขาบอกนะ
ครับใช่ใช่ ซื้อเป็ดซื้อไก่อย่าซื้อตอนร้อน
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ครับ ซื้อตอนร้อนๆแล้วมันตึงไงดูแล้วมันใหญ่
มันดูตัวใหญ่ใช่ไหม นี่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับนะใครจะซื้อเป็ดซื้อไก่อย่าซื้อตอนร้อนเขาบอกนะให้ซื้อตอนที่มันหดแล้วจะได้รู้ว่าตัวเล็กตัวใหญ่
ตอนที่เย็นๆอ่ะ
ตอนเย็นๆเนี่ย เออ นี่หนังกันเนี่ยนะกล้ามขึ้นมันมัดๆเลยเนี่ย เป็ดมันหนักเหมือนกันอ่ะ
ครับอันนั้นหมดแล้วใช่ครับ ก็ถ้าตัวใหญ่ก็3 โลอ่ะ
โอ้โหตัวนึงอ่ะ
ครับ
ตัวใหญ่3 โลแล้วไซส์นี่กี่โล
3 โลกว่าๆอันนี้ประมาณ โลครึ่ง2 โลเองครับ
อ๋อ2 โล นายหนับนี่เหรอครับ
ครับนี่แหละเท่าแก่ครับ
อ๋อนี่ 80 ปีในรุ่นป๋าเองหรือว่ารุ่นไหน
รุ่นเตี่ย
รุ่นเตี่ยใช่ไหม
สมัยก่อนรุ่นแรก6 บาทเองพวกนี้ยังไม่เกิดเลย
จริงเหรอ
ผมยังเด็กๆอยู่นะปีนี้66แล้ว
ใช่ครับ
นี่เจ้าของนี่เพิ่งจะเจอตัวจริง
รุ่นเตี่ยนะขายก่อนตัว6 บาทเอง
ถ้างั้นนายหนับนี่คือเตี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่เตี่ยเป็นพี่ชายคนรองสมัยก่อนเรายังไม่มีชื่อเสียงอ่ะ
อ๋อพี่ชายคนรอง อ๋อ
เรายังไม่ได้ใช้ชื่ออะไรทั้งสิ้นก็เป็นแบบขายตามบ้านๆเงี้ย
อ่าฮะ
ขายเป็นแบบ ขายปลีกไม่ได้ขาย
ไป ครับ
จากข้างนอก
อ๋อ
สมัยก่อนตลาดเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของไอ้ชาวพวกท้องนาท้องไร่แถวย่านเนี่ยจะต้องมารวมที่นี่
อ๋อยุคสมัยโน้นใช่ไหม
ยุคสมัยนู้นนะครับ
อ๋อ
ประมาณ
กี่ปีมาแล้วอ่ะ
โอ้ยหลายสิบปีแล้ว
เหรอ
ตั้งแต่ต้น ปลายรัชกาลที่ 5เนี่ยช่วงนั้นแหละ
เหรอโอ
เนี่ยที่ดิน้ตรงนี้เป็นอ่ำดำอ่ำแดงเลยนะ
เหรอ
ครับ
เอาป่านี่เป็นเชื้อจีนใช่ไหมเชื้อสายจีนอ๋อ
ที่จีนนะเตี่ยมาจากเมืองจีน
เตี่ยมาจากเมืองจีนเลย
ถ้าลองอยู่ตอนนี้ก็105 ปีแล้ว
พอถ้าเตี่ยอยู่เนาะ แล้วแนะนำนี่ยังอยู่ไหมยังมีชีวิตอยู่
ในหนังนี่ก็ถ้าแยกสาขาไป
อ๋อ
ที่เส้นปิ่นเกล้าแล้วเสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อแต่เสียชีวิตไปแล้วแต่เราก็ยังใช้ชื่อเดิมเนาะแต่นี่เป็นรุ่นเป็นน้องชาย
ใช่เพราะว่า คือ จริงๆผมเป็นผู้บุกเบิก
สูตรอ๋อผู้บุกเบิกเนาะ
ส่วนเราใช้ชื่อในหนักคือว่า ชื่อเขา
เขาตั้งเนาะ
ชื่อเขาหนักแปลว่านิ่ม
นำไปว่านิ่งเหรอ
ล่ะ
เอาแล้วตัวตอน
ตัวของเฮียทุย
ป๋าชื่อเฮียทุยอ๋อนี่เฮียทุยเจ้าของเลย
ใช่
เจ้าของแต่ตรงนี้เลยนะโอ้โหรุ่นบุกเบิก
บุกเบิก ตั้งรุ่นสมัยก่อนเนี่ยตรงเนี้ยถนนเส้นวัดเล็กขิงเส้น ปิ่นเกล้าเส้น
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
เป็นพุทธมณฑลใช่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 
พุทธมณฑลยังไม่มีเลยเป็นป่าหมด สมัยก่อนยังโอ้ยเป็นทางลูกรังหมดเลย
อ๋อ ตอนร้านนี้ทำไมดารามากินเพียบเลยดูดิดารามา
มาเยอะฮะเนี่ยยังไม่มีที่กติ
อันนี้คือมาซื้อจริงไม่ได้มาเป็นหน้าม้าเป็นอะไร
อันนี้ไม่ใช่หน้ามานะจะต้องกินนะ
เป็นซื้อจริง เอามากินเขามีแพริมเลด้านโน้นเนาะ เขาสั่งตรงนี้เสร็จไปกินริมเลแล้วนะไอ้ริมไม่ใช่ริมทะเลริมอะไรนะริมแม่น้ำ
เพราะ ว่าถ้าลอง กินแม่น้ำท่าจี
ท่าจีน นั่นแหละ ตัวใหญ่มากเลยนี่ก็เจอเจ้าของแล้วเนาะที่นี่นะครับ มาได้เปิดทุกวันใช่ปะ
เปิดทุกวันหยุดจะหยุดทุกวันจันทร์นอกจากวันจันทร์เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์
ทุกวันจันทร์ อ๋อ
ก็จะเลื่อนไปหยุดวันอังคารแต่
อ๋อ
ตกแต่อาทิตย์นี้จะไม่หยุดเพราะว่าพรุ่งนี้มีออเดอร์
ใช่
120 กล่อง
ปีใหม่หยุดไหมปีใหม่
ปีใหม่ไม่ได้แทบไม่หยุดเลยเพราะว่าต้องทวง
ไม่หยุด แทบจะไม่หยุด ถ้ามาแล้วส่วนใหญ่จะเจอแล้วกันเนาะเนี่ยพะโล้นายหนับนะฮะ ขอบคุณป๋ามากครับนี่ให้ข้อมูลนะนี่เอานี่สายใหญ่มาดูสายใหญ่หน่อยนี่โอ้โห ต้องล้วงงี้เลยเหรอ
น้ำมันเนี่ยดึงน้ำมันออกมา